สวัสดีครับชาวราศีมีนทุกท่านครับวันนี้อาจารย์คฑาจะมาพูดคุยกันพระอาทิตย์ย้ายจากราศีสู่ราศีเมษเดือนเมษายนนี้ชาวราศีมีนจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับสำหรับชาวราศีมีนได้ไพ่สังฆราชได้ไพ่ราชินีดาบนะฮะมีความหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาคดีความตกลงกันได้เรียบร้อยมีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนเป็นอย่างดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวข้องกับในเรื่องของครูอาจารย์นักวิชาการต่างๆและข้าราชการทหารตำรวจเด่นเป็นที่สุดส่วนในเรื่องธุรกิจการค้าจะเด่นเกี่ยวกับเรื่องของจิวเวลรี่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารเครื่องดื่มเพราะได้ไพ่ราชินีดาบนะฮะพระแม่ลักษมีและพระแม่อุมาเทวีสององค์เลยผู้หญิงเด่นกว่าผู้ชายนิดนึงสำหรับเรื่องธุรกิจการค้าส่วนเรื่องงานประจำและครูอาจารย์นักวิชาการผู้ชายเด่นกว่าผู้หญิงนิดนึงนะฮะนี่คือดวงชะตาในเดือนนี้ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเมษายน มีเกณฑ์การขยับขยายในเรื่องของการเงินแต่การงานมีแรงกดดันสุดๆช่วงนี้ผู้ใหญ่นี่คอยจับตามองเลยว่าชาวราศีมีนจะหนีเที่ยวไหมจะไปไหนมาทำงานสายหรือเปล่าหรือว่ามีนัดจะไปไหนหรือแอบเล่นไลน์ไหมต้องดูด้วยนะฮะอ่าก็อาจจะส่งผลทำให้เราหงุดหงิดหรืออึดอัดนิดนึงแต่ถ้าเราทำดีอยู่แล้วก็สบายๆนะฮะไม่ต้องกังวลอะไรชาวราศีมีนในช่วงนี้ยังต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงของคนรอบข้างเราก็ทำใจเย็นๆเลี่ยงเลี่ยงสบายๆนะฮะอย่าไปร้อนเหมือนคนรอบข้างหรืออย่าไปร้อนไปตามเขาเรียกว่าอากาศนะฮะ ทำใจให้สบายๆและที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะคือการสวดนะฮะการสวดมนต์สำคัญคือบทอภยปริต บทอภยปริตอะแปลว่าไม่พยะแปลว่าภัยอภยะแปลว่าไม่มีภัยนั่นคือการให้อภัยต่อกันนั่นเองนะฮะก็จะทำให้เราทำอะไรในเดือนนี้ราบรื่นเป็นพิเศษอีกอันนึงคือการบริจาคการบริจาคโลงศพและการบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟเทียนไขให้วัดก็จะส่งผลให้สลายสิ่งชั่วร้ายออกไปได้นะครับ ในวันที่เจ็ดวันที่แปดยังต้องระวังเรื่องของหายและระวังเรื่องเกี่ยวกับแรงกดดันในงานวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบเมษายนนะครับช่วงสงกรานต์พระอาทิตย์กำลังย้ายจากราศีสิบสามเสี่สิบห้า เป็นช่วงเวลาที่โดดเด่นมากสำหรับชาวราศีมีน โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของความรักครอบครัว ช่วงนี้จะมีเกณฑ์การขยับขยายการพูดคุยถึงอนาคต และบางท่านอาจจะได้พบเจอเพื่อนหรือคนรักเก่าด้วย การเดินทางทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนำโชคที่ดีมาให้นะครับ ระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวข้องกับเรื่องของหาย และเกี่ยวข้องกับซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัย หรือเกี่ยวกับเรื่องของรถ โดยเฉพาะวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบแปด เมษายน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ชาวราศีมีนต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะฮะ รวมไปถึงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง และเกี่ยวข้องกับเรื่องเอกสารสัญญา ต้องจัดการให้เรียบร้อยเลย ไพ่ราชินีดาบ ถ้ามีโอกาสก็กราบขอพรพระแม่ลักษมี และพระแม่อุมานะครับ ที่เทวาลัยทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมสวดพระคาถาอภยปริตและพระคาถาชินบัญชรนะครับ เพื่อที่จะอัญเชิญพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปกปักรักษาเราศีรษะจดปลายเท้ากันเลยนะครับ มีโอกาสสวมใส่เสื้อผ้าสีเขียวทุกเฉดสี สีส้มสีอิฐสีชมพูนำโชคที่ดีมาให้ เลขห้า เลขหนึ่ง เลขสี่ เป็นเลขสิริมงคลนะครับ แล้วก็ในเดือนนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ทำความดีกับคนที่เรารักทุกวันทุกเวลาทุกลมหายใจ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะจากกันเมื่อไหร่ และขออำนวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่าน มีคนที่เรารักได้ทำความดีด้วยทุกๆวันนะครับ เดือนหน้าเราพบกัน เดือนนี้สุขสันต์วันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยครับ